มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหมคะโอ้ ฮัลโหล อ้าวกี้ แหม อยู่นี่นี่เอง นี่พี่เอาซองขึ้นบ้านใหม่มาให้อะ
อ๋อค่ะ
ว่าแต่เห็นก๊อฟบ้างไหมอะ
<laughs> ไม่เห็นเลยค่ะ
เอาเหรอ นี่ก็จะบ่ายโมงแล้วอะรีบออกมานะ นี่ขี้แตกเหรอ เหม็นเชียว
ค่ะ
งั้นก็ จ้าเอ๋ อ้าว ไม่ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ อุ๊ย น้องก๊อฟอยู่นี่นี่เองพี่ก็ตามหาตั้งนานอ่ะ นี่อะ ซองขึ้นบ้านใหม่พี่ รับไปสิ เร็ว เออ นี่น้องก๊อฟจะไม่มาก็ได้นะแต่ว่า โอนให้พี่ก็ได้ คนอื่นเขาโอนกันมาสักประมาณ ห้าร้อยบาทอะห้าร้อยขึ้นไป พร้อมเพย์ในซองแล้ว
อ่าโอเคครับ
เออน้องก๊อฟพี่ถามหน่อยสิ ทำไมขี้แล้วไม่ถอดกางเกงอะ
เอ่อคือ <laughs> ผมแค่มานั่งพักเฉยๆครับ อากาศในนี้มันเย็นดี
อ๋อเหรอ โอเคงั้นพี่ไม่กลัวละตามสบายจ้ะ อย่าลืมมาหรือไม่ก็โอนมาด้วยนะ น้องกี้จ๋า ขี้เราอย่าลืมล้างก้นด้วยนะมันเหม็นจ้ะ จ้างั้นพี่ไม่กลัวแล้วนะบ๊ายบายจ้ะ
ครับ จำมันได้ไงวะ เฮ้ย กี้ขี้มาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่ละเบื่อไอ้ผู้จัดการนี่จริงๆเลยเป็นบ้าอะไรวะเอะอะไรก็แจกซองแจกซองแจกซองตรุษจีนก็ทิ้งแล้วเนี่ยอะไรขึ้นบ้านใหม่มันอีก เฮ้ยตอนวันเกิดอะพี่ยังจำได้แม่นเลยอะ
นั่นดิหนูก็โดนทุกงานเลยอะวันเกิดปู่วันเกิดนะลูกพี่ลูกน้องไม่เว้นแม้กระทั่งวันเกิดหมานะพี่ อุ้ย นี่หนูหมดเงินไปกับการใส่ซองของยายนั่นตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนูว่างานนี้หนูจะไม่ไปอะ
เฮ้ยกี้ไม่ไปไม่ได้นะ กี้ยังจำไอ้กันได้ปะ ไอ้กันเนี่ยมันก็เคยไม่ไปนะ ทุกวันนี้เป็นไง <laughs> โดนไล่ออกไปแล้ว
โอ๊ยแล้วหนูจะเอายังไงดีอะพี่ เงินเดือนเราก็มีอยู่เท่านี้ ยังจะมาจัดงานสิ้นเดือนอีก
งั้นเอางี้ไหมกี้ เดี๋ยวพี่เนี่ยให้กี้ยืมเงินก่อน คือ พี่ไม่อยากมีปัญหาว่ะ แล้วยายนั่นน่ะมันเป็นผู้จัดการนะ มันมีสิทธิ์มากกว่าเราอีก คือเราไปโอ้โหไปดักคอมันอย่างเงี้ย มีหวังนู่นอ่ะ โดนทิ้งถังขยะนู่น พูดแล้วหมั่นไส้เว้ย
พอก่อนเถอะพี่ เดี๋ยวถ้าเขามาได้ยินนะว่าเรานินทาอยู่อ่ะเราซวยแน่ ไปเถอะ
เราไปกันดีกว่าไป ทางนี้เลยนะครับ นี่เป็นโต๊ะที่พวกเราทำงานกันครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
อืมนี่ใครเนี่ยก๊อฟพนักงานใหม่เหรอ
ใช่ครับ วันนี้ขวัญเข้ามาทำงานที่นี่เป็นวันแรกครับ
โอ้ยน้องก๊อฟทำไมมีพนักงานใหม่ไม่บอกพี่ล่ะ แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ไหนๆก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วอ่ะ นี่จ้ะ ซองขึ้นบ้านใหม่พี่เองแต่ถ้าไปไม่ได้เนี่ย ก็อืม โอนมาสักห้าร้อยก็ได้จ้ะคนอื่นเขาก็โอนมาห้าร้อยกันทั้งนั้นน่ะ
เออขอบคุณนะคะ แต่ว่าฉันคงไปไม่ได้หรอกค่ะ
อะไรของเธอเนี่ยฮะ เป็นพนักงานใหม่แท้ๆอ่ะ ไม่รู้เลยไงฉันเป็นใคร ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ เข้ามาวันแรกเนี่ยก็ไม่เคารพกันซะละ แบบนี้จะไปรอดได้ไง
แต่ ฉันเพิ่งเข้ามาเองนะคะ แล้วฉันก็ไม่ได้รู้จักคุณเลยด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าฉันจะไม่ไปเนี่ย ก็คงไม่แปลกหรอกมั้งคะ
งั้นถ้าเธอไม่ไปเนี่ย ก็คอยดูชีวิตการทำงานของเธอแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง
เรื่องการทำงานเนี่ย ปล่อยให้เป็นความสามารถของฉันเถอะนะคะ ไม่ใช่เพราะเรื่องสอง
ได้ ถ้าเธอมีความสามารถมากขนาดนั้นแล้วก็ งั้นวันนี้ก็ทำงานนี้ให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จ ไม่ต้องกลับบ้าน
อืมคุณเฟิร์สครับ คือขวัญเขาเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกนะครับ ไอเอกสารพวกเนี้ย ขวัญก็จะไปทำได้ยังไงล่ะครับ
ก๊อฟ นี่นายคิดว่านายเป็นใคร เป็นผู้จัดการเหรอ ฉันต่างหากที่เป็นผู้จัดการ มีสิทธิ์ในการแจกแจงงานทุกอย่าง ใครจะทำงานอะไรเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน
ก็ได้ค่ะ เอามาสิคะ ว่าแต่โต๊ะทำงานของฉันอยู่ไหนล่ะคะ
อยู่ตรงนี้ครับ
งานที่ฉันสั่งอะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
จะไปไหนไม่ทราบ
ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนี่คะ ฉันก็กลับบ้านไงคะ
ใครอนุญาตให้เธอกลับเหรอ ถ้าหัวหน้ายังทำงานอยู่เนี่ย ก็ไม่มีใครหน้าไหน กลับได้ทั้งนั้นแหละ
แต่คุณยังทำงานของคุณไม่เสร็จเองนี่คะ งานของฉันเสร็จแล้ว จะให้ฉันรอทำไมอะคะ
เสร็จแล้วเหรอ งั้น ไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
แล้วทำไมฉันต้องทำด้วยล่ะคะ
อ้าวก็ฉันเป็นหัวหน้านี่ หัวหน้าสั่งอะไรอ่ะ ลูกน้องก็ต้องทำตาม
เดี๋ยวผมไปเอาให้ก็ได้ครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง เมื่อกี้คุณบอกว่าอยากได้น้ำใช่ไหมคะ
คุณเฟิร์สครับ คืออย่าไปถือโทษโกรธขวัญเขาเลยนะครับ เขาเพิ่งมาทำงาน ผมคิดว่าเขาคงไม่รู้เรื่องอะไรอะครับ
สั่งน้ำได้น้ำค่ะ นี่ค่ะ น้ำ
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
ก็คุณสั่งน้ำไม่ใช่เหรอคะ ฉันก็เรียกนี่ว่าน้ำนะ
อ๋อ จะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม ได้ เอาขยะ ไปทิ้งที่ถังขยะให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
คุณบอกให้ฉันเอาขยะไปทิ้งไม่ใช่เหรอคะ ตรงเนี้ยมันเหม็นเหมือนขยะเลยค่ะ ฉันก็เลยเอาขยะมาทิ้งตรงนี้
นี่แก มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำอะไรกันอ่ะ เสียงดังโวยวายไปถึงห้องทำงานผมเลย
คุณเลคะ ก็ยายเด็กใหม่เนี่ยมันเทถังขยะใส่เฟิร์สอ่ะ คุณเลไล่มันออกไปเลยนะคะ
คุณเฟิร์ส ผมเป็นเจ้านายคุณนะ คุณไม่ต้องมาสั่งผม และอีกอย่างเนี่ย ขวัญเขาก็ทำงานดีมากด้วย เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย คุณปล่อยข้ามไปก็ได้ ผมไม่อยากเสียบุคลากรดีๆแบบขวัญเขาไปนะ
แต่เฟิร์สไม่ได้พูดถึงเรื่องความสามารถนะคะ เฟิร์สกำลังพูดถึงเรื่องทัศนคติในการทำงานอะ แต่ถ้าคุณเรคิดว่า ยายนี่มันเก่งมากขนาดนั้นน่ะ ก็ลองให้มันทำโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดดูสิคะ
เออคุณเลครับ คือผมคิดว่า คงทำแบบนั้นไม่ได้อะครับ นี่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทเราเลยนะครับ ถ้าคุณเลให้เด็กใหม่ทำเนี่ย เกรงว่ามันจะเสี่ยงเกินไปครับ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะก๊อฟ ก็ยายเนี่ยมันบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเก่งนักเก่งหนา ถ้าเก่งมากขนาดนั้นน่ะ ก็ลองโชว์ให้ดูเลยสิ
ลองดูก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามนี้ งั้นพรุ่งนี้อ่ะพวกคุณทุกคนช่วยสรุปโปรเจกต์แล้วก็นำเสนอผมด้วย คุณก๊อฟ ผมฝากคุณสอนงานคุณขวัญเขาหน่อยนะ
ได้ครับคุณเล
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อน
ดูงานเราสิ เฮ้ย ทำไมมันแบบนี้อ่ะ นี่ มันเป็นสินค้าที่เราต้องนำเสนอลูกค้านี่
แล้วอย่างนี้เราจะเอาไงต่อครับ
เกิดอะไรขึ้นหรอ หรือว่า กำลังตื่นเต้น ที่จะได้โชว์ความสามารถ
นี่มันเป็นฝีมือของเธอใช่ไหม
อย่ามาโทษฉันนะ เธอทำเองหรือเปล่า เพราะว่าไม่กล้า ที่จะนำเสนองาน นี่ก็ เหลือเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงจะถึงเวลา present ละ คนแบบเธอเนี่ย จะแก้ไขปัญหายังไงนะ โปรเจกต์นี้มีเงินเดิมพันเป็นล้านๆด้วย โชคดีนะจ๊ะ
บ้าเอ้ย แบบนี้มันตั้งใจแกล้งกันชัดๆนี่
เดี๋ยวเรื่องเนี้ย ฉันจัดการเอง
ว่าไงนะ สินค้าเสียหายงั้นเหรอ
ใช่ค่ะคุณเร
สวัสดีค่ะคุณเล
ขวัญ นี่เกิดอะไรขึ้นกับสินค้า
เปล่านี่คะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสินค้าทั้งนั้นค่ะ
คุณเฟิร์ส นี่คุณมาพูดล้อเล่นอะไรกับผมเนี่ย คุณก็รู้ว่าผมจริงจังกับงานนี้มาก
เออแต่เฟิร์สเห็นจริงๆนะคะ
คุณเลคะ นี่ค่ะ เป็นสินค้าที่จะนำเสนอลูกค้า รับรองว่าลูกค้าจะต้องชอบแน่นอนค่ะ
สวยมากคุณขวัญ คุณทำดีมาก ไม่เสียแรงเลยที่ผมรับคุณเข้ามาทำงานที่บริษัท
อ๋อคุณเลคะฉันมีเรื่องแจ้งให้ทราบด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนพยายามจะทำลายสินค้าด้วยค่ะ
เห็นไหมคะคุณเรเฟิร์สไม่ได้โกหกนะคะ
ก็ต้องเห็นอยู่แล้วสิคะ เพราะเธอเป็นคนทำลายมันกับมือนี่
อย่ามากล่าวหาฉันนะ
ฉันไม่ได้กล่าวหาสักหน่อย นี่ค่ะหลักฐาน
คุณเฟิร์ส นี่หมายความว่ายังไง
เออเออคือเฟิร์ส
เธออยากรู้ไหม ว่าทำไมฉันถึงยังมีสินค้าตัวอย่างอยู่
ก็เพราะว่าขวัญ เขาเป็นเจ้าของบริษัทจิวเวลรี่ของโปรเจกต์นี้ไง
ฮะ
และผมก็ขอแนะนำให้คุณรู้จักนะ ขวัญเขาเป็นน้องสาวแท้ๆของผมเอง
แล้วทำไมถึงปลอมตัวเป็นพนักงานใหม่ล่ะคะ
เพราะฉันทนเห็นพฤติกรรมเธอที่ทำลายเพื่อนร่วมงานไม่ได้น่ะสิเธอกดขี่เพื่อนร่วมงานยังไม่พอเธอยังบีบบังคับให้เพื่อนร่วมงานของเธอลาออกอีก
ไปเถอะพี่ เฮ้ย
ฉันไม่ยอมปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทพี่ชายฉันแน่นอน
ฉันไม่น่าให้เธอมาเป็นผู้จัดการบริษัทฉันเลยอ่ะ เดี๋ยวเธอเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันซะ
คุณเลคะเฟิร์สขอโทษคุณเลยกโทษให้เฟิร์สเถอะนะคะเฟิร์สขอร้องเลยค่ะอย่าไล่เฟิร์สออกเลยนะคะ คุณขวัญคะ เฟิร์สสัญญานะคะ เฟิร์สจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วค่ะ นะคะคุณขวัญเฟิร์สขอโทษนะคะ
แค่คำขอโทษมันไม่พอหรอกนะ เธอจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย ให้กับสินค้าของฉันสามเท่า ส่วนเรื่องของเธอ ให้พี่ชายฉันเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน
คุณเลคะ อย่าไล่เฟิร์สออกเลยนะคะ
ออกไปซะ
ไม่ได้ยินอีกเหรอ ออกไปสิ
ขอบคุณมากนะ เยน้องสาว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนทำไม่ดีเนี่ย ยังไงก็ต้องแพ้ภัยตัวเองอยู่แล้วแหละ ฉันก็แค่เร่งเวลาเท่านั้นเองค่ะ
แกนี่นะ